สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำให้ตัวการ์ตูนเดินรอบขอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ มาดูวิธีการทำเลยนะครับ เริ่มต้นมาเราก็ไปเปลี่ยนฉากหลังก่อนนะครับ ก็เลือกฉากหลังตามใจชอบเลยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปตกแต่งตัวการ์ตูนของเราครับ คลิกที่ตัวการ์ตูนหนึ่งครั้ง แล้วไปคลิกที่แท็บ Costume ในที่นี้ผมก็จะเปลี่ยนสีตัวการ์ตูนครับ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่แท็บโค้ดตรงนี้ครับ เพื่อจะเขียนคำสั่งให้ตัวการ์ตูนของเราเลยนะครับ เริ่มต้นมาเราก็ไปคลิกที่เหตุการณ์แล้วก็คลิกที่เมื่อคลิก ต่อจากนั้นเราก็ไปคลิกที่เคลื่อนไหว แล้วก็เลือกไปที่ XY เพื่อปรับตำแหน่งของตัวการ์ตูนของเราครับ ในตำแหน่ง x ผมก็จะใส่ค่า 190 ตำแหน่ง y ก็จะใส่ค่าลบ130 ครับ นี่ครับ ผลการรันของเราครับ ตัวการ์ตูนก็จะมาอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ต่อจากนั้นเราไปใส่คำสั่งรอครับ ต่อจากนั้นเราไปใส่คำสั่งเฮิร์นครับ แล้วก็ปรับค่าตรงนี้ครับ ตัวการ์ตูนของเราเดินช้าลงครับ แล้วก็ไปปรับตำแหน่ง XY ครับ เพื่อให้ตัวการ์ตูนของเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปใส่คำสั่งให้ตัวการ์ตูนของเราเลี้ยวครับ ก็ไปใส่คำสั่งหันนี่ครับ แล้วก็ไปปรับองศาตรงนี้เป็น 90 องศาครับ นี่นะครับ ตัวการ์ตูนของเราก็จะหันแบบนี้ครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปใส่คำสั่งให้ตัวการ์ตูนเดินไปข้างหน้าครับ แล้วก็ปรับเวลาตรงนี้ให้เดินช้าลงครับ แล้วก็ไปปรับตำแหน่ง x y ครับ ในที่นี้ก็จะปรับแต่ตำแหน่ง y นะครับ นี่ครับ ตัวการ์ตูนของเราก็จะเดินเป็นแนวนอนแบบนี้ครับ เราก็แก้ปัญหานี้โดยการใส่ค่าหันทิศทาง 90 องศาทุกครั้งครับที่เริ่มต้นทำงาน เพื่อแก้ปัญหาตัวการ์ตูนนอนครับ นี่ครับ เมื่อใส่คำสั่งแล้วตัวการ์ตูนของเราก็จะตั้งขึ้นมาครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบรอบและเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ตัวการ์ตูนของเราก็จะเดินรอบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ ก็รบกวนท่านกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ